ไปหาอย่างอื่นทำซะ ไม่งั้น สวัสดีครับผมเองชิต้าครับ ในที่สุดก็ถึงร้อยซับแล้ว เย้ ช่วงนี้คลิปผมจะไม่ค่อยลงนะครับ เพราะเรียนออนไลน์นะครับ ตอนที่ผมแคปมาก็ร้อยสองซับก็เหอะ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบี